สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาซ่อมเตียง SONGESAND ของ IKEA นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ซื้อมาได้ 7 ปีแล้วนะครับ คือซื้อตั้งแต่ปี 2018 เลย ตอนนี้ก็ปี 2025 แล้วนะครับ อันนี้ปัญหาของมันก็คือตัวนี้ครับ ตรงแกนกลางนะครับ มันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่เกาะอยู่ นะครับ ซึ่งจริงๆมันจะต้องเกาะทั้งสองข้างเลย อย่างนี้ นะครับ แต่ มันหักเนาะ มันหัก นี่นะครับ มันหักไป นะครับ เกิดได้ยังไงก็ กำลัง ขึ้นเตียงนะครับ แล้วมันก็มีเสียง แก้งอย่างนี้ขึ้นมานี่ครับ ก็คือมันได้หักลงมา คราวนี้ก็เลยจะต้อง เปลี่ยนนะครับ เราก็ไปที่ IKEA ถ่ายรูปอันนี้ไว้นะฮะ แล้วก็ ไปยื่นเรื่องเราก็ได้อะไรมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่หักก็คือแบบนี้ นะฮะ มันจะต้องอยู่อย่างนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถอดมันมาประกอบใหม่นะครับ ก็ดึงออกมาได้เลยเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะล็อกอยู่อย่างนี้ นะฮะ เราก็ ดึงมันออกมาเลย คราวนี้ก็เอาอันใหม่เข้ามาใส่นะครับ อุ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ใส่ยังไงเนาะ มันอาจจะต้องถอดยกไอ้นี่ออกมาเนาะ นี่มันยกออกมาได้ จะต้องยกมันออกมาก่อน ยกออกมานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่ลงไปยังไงนะ อย่างนี้มั้ง ใช้วิธี การสอดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูใกล้ๆ เราก็จะทำการสอดมันเข้าไป แบบนี้ เรียบร้อยแล้ว สอดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ สอดเข้ามาแล้ว ก็ เอาไปวางเหมือนเดิม แล้วก็ดึง ตรงนี้มา ฟึบ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาตัวเหล็ก มาเกี่ยวไว้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็ประมาณนี้ เรียบร้อย เสร็จละ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น โครงสร้างของเตียงIKEAนะครับดูไว้นะครับ คือ เตียงนี้จำได้ว่าซื้อมาเกือบ 9,000 นะฮะ ตัวไม้มันมีไม้แค่นี้เอง ชิ้นที่1คือหัวเตียงนะครับ ชิ้นที่2คือท้ายเตียง ชิ้นที่3ก็จะเป็นด้านข้างเตียง นะครับข้างเตียงนี้ ตอนนี้ไม่รวมลิ้นชักนะครับ 8 9,000 เนี่ย คือมี4ชิ้นแค่นี้เอง เราก็จะเห็นว่า ตรงฐานมันเนี่ย โอ้โห มัน ไม่น่าจะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวที่แข็งแรงที่เขา ใช้ก็คือตัวเหล็กตรงกลางเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวรับน้ำหนัก นะครับรับน้ำหนัก แล้วส่วนก็ตรงนี้ก็เป็นตัวรับน้ำหนักอีกอันนึง แล้วก็มันก็จะมีระแนงไม้นะครับระแนงไม้ ซึ่งเดี๋ยวต้องปูเพื่อที่กระจายน้ำหนักให้ทั่วซึ่งระแนงไม้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้เอาสั้นๆก่อนละกันเป็นการซ่อมไอ้ตัวนี้นะครับก็คือ ไม่เชิงซ่อมอ่ะคือเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไอ้ตรง ไอ้ที่ยึด แกนสองข้างเนี่ยนะครับที่ยึดเหล็กสองข้างอันนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวรับน้ำหนักเหมือนกัน โห โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ